สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หนูพากินนะคะ วันนี้ไม่ได้พากินหนึ่งวันนะคะ วันนี้แม่จะพาทำกล้วยตากจ้ะ กล้วยตากเป็นสูตรของที่บ้านนะคะ ทำง่ายๆกินที่บ้านของเราเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ คือกล้วยที่สามีซื้อมานะคะ เป็นกล้วยน้ำว้า เป็นกล้วยน้ำเค็มนะคะ กล้วยมาปอกไว้ล้างน้ำเกลือนะคะ ปอกให้เรียบร้อย นี่นะคะที่ปอกไว้ เกือบเต็มกะละมังเลยค่ะ แต่เวลาแห้งแล้วก็จะได้ได้นิดเดียวค่ะ ได้ประมาณ อ่า ถ้าอันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก กระปุกหรือสองกระปุกได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปล้างน้ำเกลือกันนะคะ นี่เราก็จะมาล้างกล้วยกันนะคะ อันนี้ก็เติมน้ำค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเกลือ เกลือที่เราใช้ทำอาหารนี่แหละค่ะ ก็ผสมลงไปเลยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แค่พอประมาณจ้ะ แล้วก็มีผ้าขาวบางนะคะ มีผ้าขาวบาง แล้วก็กวนเกลือให้แตกนะคะ ให้ละลายไปกับน้ำจ้ะ แล้วทีนั้นเราก็จะมาล้างกล้วยกันค่ะ ล้างเหมือนเราล้างยางกล้วยนะคะ ยางกล้วยออก ล้างให้เขาสะอาด นี่นะคะ นี่ค่ะ ล้างได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าน้ำเริ่มดำเราก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนน้ำที่สองน้ำใหม่นะคะ เพื่อที่จะล้าง อ่า กล้วยที่เหลือ ถ้ากล้วยเราเยอะนะคะ คือเรา เรา เราทำก็ ครั้งหนึ่งก็สักครึ่งหนึ่งก็ได้น้ำเกลือนะคะ ใช้ผ้าขาวบางในการ อ่า เช็ดกล้วยนะคะ ล้างกล้วยใช้ผ้าขาวบาง แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีตากกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอากล้วยมาเรียงนะคะ มาเรียงใส่กระเช้าค่ะ นี่นะคะ เรียงเต็มกระเช้าเลยค่ะ มีสามชั้นค่ะ ดูเยอะมากนะคะ แต่เวลาเขาแห้งแล้วนี่จะหดแล้วก็จะได้น้อยค่ะ กระเช้านี้ก็ประมาณ กระปุกครึ่งค่ะ ถ้าเราใส่เป็นกระปุกกระอับเนาะ อันนี้กันแมลงนะคะ ใส่ในกระเช้า กันแมลงวันแมลงหวี่ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ สามีเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปตากแดดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกระเช้าที่ตากไว้ก่อนหน้านี้นะคะ จ้า ไปเลยจ้า พามาดูกล้วยตากสามีนะคะ นี่นะคะ สามีเป็นคนทำจ้า ทำทุกปีเลยนะคะ จะทำช่วงหน้าลมลงค่ะ ก็คือช่วงหน้าหนาวที่มีลม แต่หน้าฝนทำไม่ได้ค่ะ ถ้าเจอฝนแล้วก็ จะขึ้นราจ้ะ ทานไม่ได้ มีทั้งหมดสามกระเช้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระเช้า อ่า ที่กระเช้าแรกนะคะ ที่ทำก่อน สองกระเช้าที่ ที่ถ่ายให้ดู กระเช้านี้ใกล้จะได้ทานแล้วค่ะ กระเช้านี้ก็ประมาณอีกวันสองวันก็ได้ทานแล้วนะคะ ที่บ้านแม่ไม่ได้ใช้น้ำผึ้งทา อ่า กล้วยตากนะคะ ตากแดดไปเรื่อยๆ เมื่อเขาได้ที่แล้วเขาก็จะ เยิ้มแล้วก็หอมหวาน โดยอัตโนมัติของเขาเลยค่ะ นี่นะคะ แม่จะหมุนให้ดู นี่จ้ะ ถ่ายข้างนอกจะไม่ค่อยสวยนะคะ จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มทำ ก็จะประมาณนี้ ล้างน้ำเกลือหลายรอบเลยนะคะ จนกว่าเขาจะได้ทาน จนกว่าเขาจะได้ที่ได้ทานนะคะ กระเช้า อ่า กระเช้านี้ น่าจะประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ก็ถึงจะได้ทาน สามกระเช้า สามีชอบทำค่ะ เพราะเขาชอบทานกับกาแฟนะคะ เห็นเยอะๆอย่างนี้เวลาแห้งมาแล้วได้น้อยนะคะ จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ จ้ะ สวยงามค่ะ เวลาเขาได้ที่ อ่า แล้วเราเอามาทานนะคะ หูยอร่อยมาก หอมหวานค่ะ แล้วเขาจะหวานในตัวของเขาเอง คือกล้วยเขาหวานอยู่แล้วเนาะ กล้วยน้ำว้า แล้วแฟนจะใช้ ใช้กล้วยน้ำเค็มนะคะ จันทบุรีนี่คือมีทะเลเนาะ แล้วกล้วยเขาปลูกใกล้น้ำเค็ม ก็จะเป็นแบบว่าคือกล้วยเนื้อเขาจะแดงอะค่ะ แล้วก็มาทำกล้วยตากอร่อยมากค่ะ มีส่วนหนึ่งที่แม่ ที่แม่มี มีไว้ทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเอามา อ่า ให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ จ้ะ อันนี้มีสามชั้นค่ะ อันนี้เต็มสามชั้นเลยนะคะ อืม นี่บริเวณรอบบ้านแม่นะคะ นู่นบ้านยายจ้ะ นู่นบ้านตากับยายนะคะ เดินไปชอบเดินไปเก็บพริกค่ะ เก็บพริกเก็บผักบางอย่างนะจ๊ะ อยู่ไม่ไกลกันค่ะ เดินสิบกว่าก้าวก็ถึง อืม อ่า นี่ลูกสาวค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ อันนี้นาจาลูก อันนี้หมาตัวน้อยค่ะที่บ้านชอบเห่า <laughs> สวัสดีครับกัน <laughs> นี่ก็คือกล้วยตากที่เราตากเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พร้อมทานแล้ว ได้สองกระปุกค่ะ จริงๆได้สามกระปุกนะคะ พอดีสามีเอาไปฝากน้องชายค่ะ น้องชายของสามี เพิ่งมาจากกรุงเทพนะคะ แม่เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้ แล้วเราก็ไว้กินได้นานเลยนะคะ เป็นเดือนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือที่เราตากเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะมีความเยิ้มๆเหนียวๆของเขานะคะ ตากเรียบร้อยแล้ว จะหอมหวานนะคะ กินกับกาแฟอร่อยนะคะ แล้วกินเป็นอาหารว่างแบบว่าขนมหวานอย่างเงี้ยค่ะ ของว่างที่เรากินข้าวแล้ว อร่อยมากเลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ เป็นวิธีที่เราทำกินเองได้ที่บ้าน ถ้าบางคนมีเตาอบก็ใช้เตาอบก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้แดดก็ได้ ถ้าอยากทำหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่คือกล้วยตากที่ที่บ้านที่แม่ทำนะคะ ก็คือสามีจะทำเฉพาะหน้าหนาวนะคะ หน้าลมลง คือไม่มีฝนค่ะ พอถ้าทำหน้าฝนนี่ก็คือ โดนฝนก็คือโดนฝนโดนน้ำทานไม่ได้เลยค่ะ ขึ้นรา ต้องทิ้ง สวยนะคะ นี่เนี่ยนะคะ ชอบใครชอบคลิปนี้แม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ